ว้ายพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าว มื้อนี้กินข้าวกับไข่ต้มจ้า กินข้าวกับไข่ต้ม แต่เรามี มื้อนี้มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่ดอกดินนะคะ แช่ดอกดิน อันนี้บ่แม่นข้าวก่ำนะจ๊ะ ไม่ใช่ข้าวก่ำนะพี่น้อง เป็นข้าวแช่ดอกดินจ้า นี่ น้ำพริกมะขามแดงสยามปลาทู จากครัวมาลีวัลย์นะคะ รสชาติดีมาก กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวเจ้าก็ดีนะพี่น้องจ้า มื้อนี้ป้ามาลีจะกินกับข้าวเหนียวจ้า คำใหญ่ๆ เลย อื้อหือ สุดยอดเลย กินกับผักต้มนะคะ ผักบุ้ง ข้าวเหนียว แบ่งใส่ติ๊บหน่อยๆ มันจั่งบ่กินหลาย <laughs> ถ้าเอาติ๊บใหญ่มากินเบิดติ๊บ มาเด้อพี่น้องจ้า ใครสนใจนะคะ น้ำพริกมะขามแดงสยามของป้ามาลีนะคะ ต้องสั่งจองนะคะ มันเป็นสินค้าพรีออเดอร์นะคะ เพราะว่ามะขามสินค้าของเรามีน้อยค่ะ อันนี้เราใช้มะขามเนื้อสีแดงนะคะ เขาเรียกว่ามะขามพันธุ์ มะขามแดงสยามนะคะ อันนี้ป้ามาลีปลูกเองนะคะ ที่โคกหนองนามาลีวัลย์เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอามาทำเป็นน้ำพริกมะขาม อันนี้ใส่ปลาทูนะคะ ปลาทูป้ามาลีใช้ปลาทูแม่กลอง หน้างอคอหัก เนื้อเขาจะมันอร่อยนะคะ การปรุงรสชาตินะคะ ป้ามาลีจะใช้เกลือสีชมพูนะคะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่มีสารกันบูดนะคะ แล้วก็เราใช้น้ำปลาอย่างดี ใช้น้ำตาลมะพร้าว เครื่องปรุงมีแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดจนได้ที่เลย ใช้เวลาผัดประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะคะ ใส่ตู้เย็นเก็บได้เป็นเดือน แต่ว่ารับประกันไม่ถึงอาทิตย์ สัปดาห์เดียวสองมื้อก็กินเบิดแล้วพี่น้องจ๋า เด้อ ใครสนใจบักขาม น้ำพริกมะขามแดงสยามเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เลยค่ะ สาวๆ ที่กลัวอ้วน สาวๆ ที่รักสุขภาพ กินกับไข่ต้ม สุดยอดเลย เพราะว่าป้ามาลีปรุง <laughs> ลิ้นพันกันแซ่บน้ำลายไหล ปรุงแบบเฮลตี้นะคะ ใช้เกลือสีชมพู มะขามแดงสยามนี่เขาจะมีสรรพคุณแบบเยอะมากมายเลยนะคะ ไปค้นดูใน Google จะขึ้นมาเยอะมาก มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยพี่น้องเด้อ แซ่บหลายอีหลีเด้อพี่น้อง เขาบอกแซ่บลืมตาย แต่ไม่เผ็ดนะ ป้ามาลีบ่ได้เฮ็ดเผ็ด แต่จะใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยนะคะ พริกขี้หนูสวนอันนี้เราก็ปลูกเอง ปลูกแบบปลอดสาร ไม่มีสารเคมีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าได้กินแล้วต้องติดใจ ติดใจแน่นอนนะคะ แต่ของเรามีน้อยค่ะ มะขามเราโตไม่ทันเด้อพี่น้อง แซ่บแฮง <laughs> กินกับข้าวเจ้าก็อร่อย คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ คลุกข้าวสวยร้อนๆ ไข่ต้มหนึ่งลูก แล้วก็แตงกวาอีกสักลูกสองลูก แค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าขี้ตั๋วเลยพี่น้อง มันแซ่บอีหลี บ่พอขายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสั่งมานี่ต้องจับจองเข้าคิวเด้อค่ะ เพราะว่ามะขามเฮามันมีน้อยค่ะ มะขามนี่ค่อนข้างที่จะหายาก อยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีคนปลูกดอกล่ะ อยู่สวนป้ามาลีก็มีสองต้น <laughs> มีมะขามสองต้น แซ่บ อาหารเพื่อสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเย็น แนะนำสำหรับสาวๆ ที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่เนาะ สั่งมะขาม น้ำพริกมะขามของป้ามาลีไปกินกับไข่ต้มแล้วก็ผัก ไม่ต้องเอาข้าวนะ ตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นงดแป้งเนาะ อันนี้จะมีโปรตีน โปรตีนจากปลาทู เนื้อปลาทู แน่นๆ ป้ามาลีใส่ปลาทูแน่นมากๆ ปลาทูนี่ใช้ปลาทูแม่กลอง หน้างอคอหักจากแม่กลองแท้ๆ นะคะ ปลาทูที่อยู่ตามตลาดนี่ไม่นะ ไม่นะ มันเค็ม มันไม่อร่อย สู้ปลาทูแม่กลองไม่ได้นะคะ สั่งมาพิเศษเลยจ้ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ลูกโดดเข้าไป ใครชอบเผ็ดก็เม็ดละคำ บักพริกเม็ดคำละหน่วย น้ำ แซ่บหลาย เนื้อสวย เนื้อแดงองตรง <laughs> ข่อยสิบาปบ่เนี่ย กินอ่างคนหนึ่งข่อยสิบาปบ่พี่น้อง เครื่องแน่นๆ เลย หอมกระเทียม พริก เหงื่อแตก ขนาดเปิดแอร์ด้วยนี่ ข้าวกินแค่นี้พอ คลิปน้อยๆ กินบ่เบิด ไม่เน้นข้าว เน้นกับ บ่ต้องเก็บ บ่ต้องถามนะคะ ว่าเก็บได้โดนบ่ บ่ต้องถามว่าเก็บได้โดนบ่ <laughs> กินสองมื้อก็เบิดละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแซ่บ ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ได้ไปต้องใส่ตู้เย็นทันทีนะจ๊ะ เนี่ย พริกหน่วยละคำไปเลย